สวัสดีครับท่านสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านครับ มีท่านสมาชิกหลายท่านนะครับถามเรื่องของปิโตรเคมีว่านะครับเมื่อไหร่หุ้นเหล่านี้จะมีการฟื้นตัวนะครับผมก็คัดเลือกนะครับตัวที่เป็น top pick นะครับในกลุ่มนะฮะเป็นผู้นำในกลุ่มของอุตสาหกรรมนี้นะครับมานำเสนอท่านสมาชิกนะครับเพื่อจะใช้ประกอบนะครับการลงทุนนะครับ สิ่งที่ผมเจอนะครับหลังจากที่นั่งรีวิวแล้วนี่นะครับก็พบว่าหุ้นบางตัวมีความน่าสนใจนะฮะหนึ่งในสองตัวนี้ฮะท่านสมาชิกนะครับแล้วก็ ตัวใหญ่ๆอย่างเช่น ปตท จี ซี นะครับ ตัวใหญ่ๆอย่างเช่น IVL นะฮะทั้งสองตัวนี้มีความน่าสนใจอยู่ในหลายประเด็นนะครับ ประเด็นแรกเนี่ยผมจะพาท่านสมาชิกมาดูงบทางการเงินเขาก่อนว่า มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับหลังจากที่มีการประกาศงบในไตรมาสหนึ่ง ของปีหกสามออกมานะครับ งบในไตรมาสหนึ่งปีหกสามของปตท จี ซี นะครับก็มีการขาดทุนนะครับท่านสมาชิกฮะขาดทุนไป แปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ล้านโดยประมาณนะครับถ้าเทียบกับปีหกสองแล้วก็ถือว่าในปีหกสองก็ยังว่าถือมีกำไรนะครับแต่ว่าถ้าดูปีหกสองกับปีหกหนึ่งนะครับปีหกสิบปีห้าเก้าเนี่ยนะครับกำไรเนี่ยนะครับ ไม่มีความโดดเด่นนะฮะก็คือว่ากำไรตั้งแต่ปีหกสองเนี่ยนะครับมีการ drop ลงมาเรียกว่าเรียกว่าเกินครึ่งเลยนะครับนะเพราะว่าก็คงจะมีเรื่องของ demand ในตลาดโลกที่มีการปรับตัวลงนะครับทำให้ราคาหุ้นนะครับ drop ลงมาล่วงหน้าแล้วนะครับตั้งแต่ปีหกสองนะครับแล้วก็ล่าสุดในไตรมาสหนึ่งปีหกสามนะครับก็ขาดทุนไปอีก แปดพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับ Market Cap ตอนนี้นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านโดยประมาณนะครับแล้วก็ถ้าเราไปดู Book Value ตอนนี้นะครับ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ พี อี เราดูไม่ได้นะครับเพราะว่ามันขาดทุนนะครับเราก็ดู Book Value แทนก็ ศูนย์จุดเจ็ด ก็ถือว่าต่ำกว่า Book Value อยู่นะครับแต่ว่าในส่วนของราคาตอนนี้ก็รูดลงมาอย่างน่าใจหายทีเดียวครับท่านสมาชิกนะครับผมพาไปดูกราฟ ทางเทคนิคนิดนึงนะครับท่านสมาชิก กราฟทางเทคนิคมีความน่าสนใจนะครับเพราะว่าหลังจากที่มัน drop ลงมาต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทำจุดต่ำสุดอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบสตางค์ตรงนี้ครับก็มีการ rebound ขึ้นไปนะครับแล้วก็ขึ้นไปผ่านแนวต้านที่ สามสิบหกบาทเจ็ดสิบสตางค์นะครับตอนนี้ก็ไป test แนวต้านถัดไปอยู่ที่ สี่สิบหกบาทยี่สิบสตางค์โดยประมาณนะครับอยู่ที่เส้นฟิโบนัชชี ศูนย์จุดสาม ตรงนี้ครับท่านสมาชิกนะครับแต่ก็ยังไม่ผ่านนะครับมีการปรับตัวลงมานะครับคิดว่าน่าจะมีการ sideway อยู่ในบริเวณนี้ครับ สามสิบหกบาทเจ็ดสิบสตางค์ขึ้นไปนะครับหรือบริเวณ สี่สิบบาทโดยประมาณนะครับก็คงอยู่ในช่องนี้อยู่นะครับ แต่การที่เราจะลงทุนนะครับหน้านี้เป็นกราฟ week นะฮะท่านสมาชิกลองไปดูในกราฟถัดไปเป็นกราฟ day เป็นกราฟ month นะฮะท่านสมาชิกนะฮะกราฟ month มีความน่าสนใจนะครับเพราะว่าตั้งแต่เข้าตลาดมานะฮะก่อนปี สองพันสิบสอง นะครับ PTTGC นะครับไม่เคยหลุดเส้นนี้นะฮะอันนี้เป็นเส้น แนวรับนะครับ ที่ผมตีไว้นะครับตรงนี้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะท่านสมาชิกหลังจากที่เข้าตลาดมานะครับไม่เคยหลุดห้าสิบบาทเลยนี่เป็นครั้งแรกนะที่หลุดห้าสิบบาทพอหลุดห้าสิบบาทก็เป็นนิวโลทันทีนะครับแล้วลงมาแถมเยอะเลยฮะแถมมาอีกครึ่งหนึ่งเลยก็คือปิดที่ต่ำสุดที่ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะครับตอนนี้แท่งเทียนมีการ rebound ขึ้นไปนะครับสองแท่งเทียนสีเขียวนะครับคิดว่านะครับถ้าถ้าเราจะลงทุนนะครับนะ เราต้องให้แท่งเทียนตัวนี้นะครับมันผ่านห้าสิบบาทไปได้ก่อนนะฮะเหตุผลคืออะไรครับท่านสมาชิกพอผ่านห้าสิบบาทไปแล้วเนี่ยโอกาสจะฟื้นตัวแรงๆก็มีขึ้นเป็นแบบนี้นะครับนะแล้วก็ไฮที่เขาเคยทำได้เนี่ยฮะหนึ่งร้อยห้า บาทจุดห้าศูนย์เลยนะฮะท่านสมาชิกนะครับฉะนั้นเนี่ยหลายท่านก็ เข้าไปลงทุนแล้วมันไม่ยอมไปไหนฮะคือหุ้นพอมันติดแนวต้านแบบนี้นะครับมันก็ไซด์เวย์ลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วทำฐานนะฮะซึ่งบางทีเนี่ยนะครับเราเข้าไปลงทุนแล้วเนี่ยมันไม่ขึ้นสักทีทำให้เราก็อึดอัดนะครับแล้วก็ มองว่าทำไมหุ้นที่มีพื้นฐานดีแบบนี้นะครับ ถึงราคาหุ้นถึงไม่วิ่งนะครับเหตุผลเพราะว่าปตทปตท จี ซี เนี่ยนะครับมันมันหลุดนะครับโลนะฮะโลเดิมที่เคยทำได้แล้วก็เป็นการทำนิวโลในประวัติศาสตร์ทีเดียวครับสำหรับ PTTGC นะฮะท่านสมาชิกฉะนั้นเนี่ยผมมีข้อแม้ว่านะครับหากท่านจะเข้าไปลงทุนในหุ้นตัวนี้นะครับอย่าไปกลัวว่านะครับราคาหุ้นเนี่ยนะเราไม่ได้จุดต่ำสุดนะยี่สิบบาทห้าสิบสตางค์เนี่ยหรือว่าไม่เกินห้าสิบบาทเราเราอย่าไปกลัวอย่างนั้นครับสิ่งที่เรา น่าจะกลัวมากกว่าคือว่าซื้อแล้วมันไม่ขึ้นซื้อแล้วติดแนวต้านที่ห้าสิบบาทแล้วมันก็ลงมาเรื่อยๆอันนี้เป็นเทคนิคการลงทุนนะครับ เราจะเห็นหุ้นตัวดีๆ มากมายฮะในตลาดนะครับซื้อแล้วมันไม่ยอมขึ้นเพราะเหตุผลว่ามันมีแนวต้านบางแนวต้านที่มีความสำคัญแล้วก็มันหลุดแนวต้านนั้นมานะครับมันหลุดแนวรับนั้นมาอย่างเช่นแนวรับที่เคยรับได้เนี่ยนะครับหลายครั้งทีเดียวครับในประวัติศาสตร์เขาเนี่ยในปี สองพันสิบห้า นะครับในปี สองพันสิบหก เนี่ยนะครับห้าสิบบาทเขารับได้มาตลอดนะครับแต่ครั้งนี้นะฮะแท่งเทียนแดงหลุดลงมาแล้วก็หลุดลงแรงนะครับลงมาเรียกว่าแถมมาอีกครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ทำให้การฟื้นตัวนะครับต้องเจอแนวต้านหลากหลายเพราะว่านักลงทุนหลายท่านเนี่ยที่ซื้อมาแถวๆนี้นะฮะบางท่านก็ไล่ซื้อลงมาตามนี้แล้วก็ติดอยู่ด้านบนๆนี้เยอะเลยนะฮะท่านสมาชิกนะครับเขาก็จะมองว่าไหนๆก็ rebound ขึ้นมาก็ขายไปเลยนะครับอย่างนี้ครับกว่าจะขึ้นไปได้เนี่ยผ่านแนวต้านที่ห้าสิบบาทเนี่ยผมว่าคงใช้เวลาพอสมควรแต่ยังไงก็ตามนะครับให้เรา จดไว้นะครับว่าแนวต้านที่ห้าสิบบาทเนี่ยเป็นแนวต้านที่มีความสำคัญฉะนั้นเนี่ยเมื่อผ่านแนวต้านตรงนี้ไปได้แล้วนะครับผมมองว่าถ้าเข้าไปลงทุนก็มีโอกาสที่จะเห็นผลกำไรนะครับ หนึ่งถึงสอง ปีก็คงจะเห็นได้นะครับแต่ถ้ามันไม่ผ่านแนวต้านที่ห้าสิบบาทเนี่ยนะครับมันก็จะลงมาไซด์เวย์นะครับทำให้เราอาจจะเสียโอกาสนะครับในการลงทุนหุ้นตัวอื่นที่กราฟทางเทคนิคสวยกว่านะครับฉะนั้นการลงทุนนะฮะข้อที่หนึ่งนะครับท่านสมาชิกนะเราต้องดู fundamental มันนะครับนั้น fundamental เนี่ยผมไม่เถียงว่าปตท จี ซี จะเป็นหุ้นที่มีพื้นฐานค่อนข้างดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามเขาประสบการณ์ขาดทุนมาแล้วนะครับนะเมื่อกี้แล้วก็ กำไรในตั้งแต่ปีหกสองก็ลดลงแสดงว่าเรื่องของ demand supply ในตลาดก็คงมีส่วนด้วยนะครับอย่างที่สองก็คือว่ากราฟทางเทคนิคนะท่านสมาชิกกราฟทางเทคนิคมันจะเป็นตัวบอกว่าจุดไหนที่เราควรจะเข้าจุดไหนที่เราควรจะดูไปก่อนนะครับการลงทุนในหุ้นนะครับ นอกจากเราจะดูพื้นฐานแล้วนะครับหากว่าแท่งเทียนหรือว่าราคาหุ้นเนี่ยมันผ่านจุดสำคัญไปแล้วเนี่ยหากเราเข้าไปลงทุนเนี่ยโอกาสจะประสบความสำเร็จมันสูงกว่านะครับนั้นอาจจะไม่เถียงว่าใครที่ได้ราคาหุ้นต่ำๆตรงนี้นะครับบริเวณตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะครับขึ้นไปเนี่ยนะครับจะได้เปรียบอันนี้จะจะจะไม่เถียงเพราะว่าในระยะยาวนะครับผมก็คิดว่ามันคงจะขึ้นไปนะครับแต่เพียงแต่ว่าเมื่อไหร่เท่านั้นเองฮะเมื่อไหร่นานแค่ไหนเนี่ยบางท่านเนี่ยเข้าไปลงทุนตั้งนานก็ไม่เห็นผลสำเร็จสักทีนะครับฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่านะครับหากจะเข้าไปลงทุนนะครับควรจะให้แท่งเทียนมันผ่านห้าสิบบาทไปก่อนนะครับพอผ่านห้าสิบบาทไปก่อนเนี่ยนะครับเราก็จะมีโอกาสที่จะเห็นการปรับตัวขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ได้นะฮะ การปรับตัวขึ้นไปนอกจากทางเทคนิคแล้วนะครับในเรื่องของ fundamental มันนะครับกำไรกำไรก็ควรจะมากขึ้นตามไปด้วยเป็นเงาตามตัวนะฮะหาก เทคนิคขึ้นอย่างเดียวแต่ fundamental ไม่ขึ้นเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ท้ายที่สุดก็ต้องลงมาเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ให้ท่านสมาชิกดูเทคนิคนิดหนึ่งนะครับห้าสิบบาทนะท่านสมาชิกนะ จดไว้นะครับตรงนี้ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ก็คิดว่าโอเคครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ IVL ฮะท่านสมาชิกก็มาตีคู่กันนะครับก็เป็น หุ้นที่เขาอยู่ในกลุ่มเดียวกันแล้วก็ถือว่าเป็นพื้นฐานที่ค่อนข้างดีนะครับ IVL นี่ดีหน่อยเพราะว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ขาดทุนนะไตรมาสหนึ่งปีหกสามเนี่ยกำไรห้าร้อยเจ็ดสิบล้านบาทนะครับแล้วก็ลักษณะของ พี อี ตอนนี้ก็ดูยังแพงอยู่นะครับนะเพราะว่ากำไรมันลดลงค่อนข้างเยอะนะครับ พี อี ของปีหกสองนี่นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าสี่ นะท่านสมาชิกนะครับ พี อี ตอนนี้ เจ็ดสิบห้าจุดหกห้า ที่มันสูงขึ้นแบบนี้เพราะว่ากำไรมันลดลงเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ลักษณะของกราฟทางเทคนิคเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วนะครับกับ จี ซี นะครับลองไปดูนะครับอันนี้เป็นกราฟ week นะฮะท่านสมาชิกกราฟ week นี่นะครับต่ำสุดที่เขาลงมาแตะเนี่ยนะครับสิบห้าบาทนะเก้าสิบสตางค์ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีการ rebound ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเป็นกราฟนะลักษณะของแท่งเทียนที่เป็นขาขึ้นนะครับแต่ตอนนี้จะติดแนวต้านอยู่บริเวณยี่สิบแปดบาทเก้าสิบสี่ก็ตีไปสักยี่สิบเก้าบาทนะ ก็เป็นแนวต้านบริเวณตรงนี้ฮะยี่สิบเก้า บาทนะท่านสมาชิกนะถ้าผ่าน ยี่สิบเก้า บาทไปได้เนี่ยก็จะขึ้นไป test บริเวณ สามสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ตรงนี้ครับเป็นเส้นถัดไปนะครับทีนี้เราจะลงทุนไม่ลงทุนนะครับเราดูจุดสำคัญจากกราฟมันนะครับตรงนี้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นจุดที่บอกว่า ลักษณะของการเคลื่อนไหวระยะยาวของหุ้นเนี่ยมันเป็นอย่างไรเพราะว่าหุ้นในกลุ่มของปิโตรเคมีเนี่ยมันเป็นหุ้นวัฏจักรกลุ่มหนึ่งนะครับคือมันขึ้นลงเป็นรอบท่านสมาชิกครับขึ้นลงเป็นรอบนะฮะอย่างเช่น IVL นะครับนะก่อนปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะมันเข้าตลาดมาแล้วก็ขึ้นไปหนึ่งรอบนะครับขึ้นไปสูงมากนะท่านสมาชิกขึ้นไปอยู่ที่ประมาณหกสิบ บาทตัวเลขกลมๆนะครับ พอลงพอขึ้นไปสูงสุดมันก็ลงมานะครับลงมาแล้วก็ทำโลอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ฮะสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็เป็นลักษณะของการ sideway เห็นไหมครับเป็นการ sideway กรอบอยู่ระหว่างเท่าไหร่ฮะสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์จนถึงยี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับนะ sideway พอหลุดยี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ขึ้นไปเห็นไหมครับมันขึ้นไปทำ high เดิมเลยครับแล้วก็ขึ้นขึ้นไปทำ new high แต่ท้ายที่สุดก็ต้องลงมาหนึ่งรอบฉะนั้นหนึ่งรอบสองรอบท่านสมาชิกดูนะครับฉะนั้นเนี่ยพอขึ้นไปหนึ่งรอบลงมาแล้วนะครับมันจะ sideway แบบนี้นะครับการ sideway ของ IVL ดูนะครับ sideway ตั้งแต่ สองพันสิบสาม นะครับจนถึง สองพันสิบหก ใช้เวลา สาม ปีครับท่านสมาชิก สาม ปีเต็มๆนะฮะเนี่ยฮะเห็นไหมครับนั้นการลงมาตอนนี้นะครับก็ลงมาล็อกเดิมนะฮะเนี่ยลงมาล็อกเดิมเลยเห็นไหมครับล็อกนี้ก็ติดตรงนี้เหมือนกันนะติดที่ ยี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะฮะตีไปซะยี่สิบเก้าบาทเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมให้ดูกราฟ อ่า week แล้วนะครับนะกราฟ week กลับไปนิดนึงนะฮะเนี่ยกราฟ week นะเส้นนี้เหมือนกันนะยี่สิบแปดบาทก็คือยี่สิบเก้าบาทตามกราฟมันตรงนี้นะครับเห็นไหมครับตัวเลขเดียวกันเลยนะครับนั้นคิดว่ามีความสำคัญเพราะว่าเห็นไหมครับมันขึ้นมา test หนึ่ง สองเห็นไหมครับแล้วก็มีการลักษณะของการมา test ตรงนี้อีกนะครับการผ่านตรงนี้ได้เนี่ยนะครับเห็นไหมครับพอผ่านยี่สิบเก้าบาทได้เป็นไงครับวิ่งไปเลยนะ อีกดูอีกตรงนึงนะครับเนี่ยยี่สิบเก้าบาทตรงนี้มันขึ้นไปเห็นไหมครับฉะนั้นเนี่ยกรอบตรงนี้จะเป็นกรอบที่เขา sideway นะครับนั้นจดตัวเลขไว้เลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าขึ้นไปยืนตรงนี้ได้นะครับยี่สิบเก้าบาทได้เนี่ยครับโอกาสจะลงทุนได้เช่นเดียวกันแต่ว่ากราฟของ IVL จะดีกว่า จี ซี ท่านสมาชิกเห็น จี ซี มาแล้วนะครับผมกลับไปอีกทีนะครับ PTTGC นะครับกราฟทางเทคนิคนะครับดูกราฟ กราฟ week ก่อนนะครับเห็นไหมครับ กราฟ week เนี่ยขึ้นมา test สี่สิบหกบาทสิบเจ็ดสตางค์โดยประมาณก็ประมาณสักสี่สิบ สี่สิบเจ็ดบาทเอาตัวเลขแบบนี้นะครับขึ้นไป test เราไม่ผ่านแล้วลงมานะครับต่างกันกับตัวเมื่อกี้ฮะ IVL เขามีการปรับตัวดีกว่านะครับกราฟสวยกว่าส่วนกราฟมันนะครับของ PTTGC นะครับต้องรอให้ผ่านห้าสิบบาทซึ่งตอนนี้สี่สิบสามบาทนะต้องรออีกเจ็ดบาทนะท่านสมาชิกนะเจ็ดบาทผ่านไปถึงจะน่าลงทุนนะครับนั้นต้องรอต่อไปสำหรับ จี ซี นะครับส่วน IVL นะครับ ขึ้นมา test แล้วท่านสมาชิก test บริเวณ ยี่สิบเก้า บาทโดยประมาณ ซึ่งเป็นกรอบที่ sideway นะฮะเห็นไหมครับผมตีกรอบให้ดูนะครับนะตั้งแต่ประวัติศาสตร์ตั้งแต่เขาเข้าตลาดหากผ่าน ยี่สิบเก้า บาทได้เนี่ยวิ่งกระจูดเลยฮะนะครั้งที่สองเห็นไหมครับวิ่งกระจูดนะหนึ่งรอบฮะท่านสมาชิกหนึ่งรอบ sideway สามปีหนึ่งรอบลงมา sideway แต่หากมันขึ้นไปแบบนี้ได้แสดงว่าการ sideway อาจจะใช้เวลาน้อยกว่าก็คืออาจจะใช้เวลานี้เป็นกราฟมันก็สองเดือนก็เข้าเดือนที่สามก็หลุดไปได้นะพอหลุดไปได้มันก็จะวิ่งทันทีครับท่านสมาชิกฉะนั้นประกอบกับ demand ของตลาดโลกด้วยนะครับว่าในเรื่องของปิโตรเคมีเนี่ย demand ในตลาดโลกมันจะกลับมาหรือไม่นะครับฉะนั้นเนี่ยข้อมูลตรงนี้สำคัญมากสำหรับ PTTGC กับ IVL นะครับนะตัวอื่นเนี่ยตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยผมไม่ได้เอามานำเสนอนะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวจะ ชอบเล่นตัวใหญ่ๆแล้วก็พื้นฐานดีๆแล้วก็ราคามันลงมาแบบนี้แต่ท่านสมาชิกต้องอย่าลืมนะครับหุ้นดีแต่ราคามันไม่วิ่งเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่ามันไม่ถึงจุดที่มันควรจะวิ่งฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบระหว่างสองตัวเนี่ยครับระหว่าง จี ซี กับ IVL นะครับผมสรุปสั้นๆเลยว่านะครับข้อที่หนึ่งนะฮะถ้า จี ซี จะวิ่งนะครับวิ่งก็ต้องผ่านห้าสิบบาทไปก่อนข้อที่สองนะครับถ้า IVL จะวิ่งต้องผ่านยี่สิบเก้าบาทไปก่อนถ้าผ่านยี่สิบเก้าบาทเนี่ยนั่นคือได้อีกหนึ่งรอบเลยนะท่านสมาชิกนั้น รอบที่เขาขึ้นมาเนี่ยนะครับสูงมากทีเดียวก็ประมาณหกสิบบาทนะฮะท่านสมาชิกฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ถือว่ามันเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญและเป็น point ที่สำคัญนะท่านสมาชิกนะครับอย่าลืมนะครับแล้วก็แชร์ข้อมูลตรงนี้ไปให้ คนที่ท่านรักนะฮะเพื่อใช้ประโยชน์ตรงนี้ในการลงทุนหุ้นสองตัวนี้นะครับเพราะว่าหลายท่านก็ถามมาผมก็พยายามที่จะเอากราฟทางเทคนิคมาให้ดูนะครับอย่างที่สองนะครับหากว่านะครับ มีท่านมี คำถามอะไรนะก็ inbox เข้ามาไว้นะครับผมจะได้ตอบคำถามนะครับหรือว่ามีหุ้นตัวไหนที่อยากให้ช่วยดูให้นะครับถ้าเห็นว่าเป็นหุ้นที่มีขนาดใหญ่นะครับมีพื้นฐานดีเนี่ยผมก็จะเอาทำคลิปสั้นๆมาให้ ทุกท่านเนี่ยนะครับในครอบครัวของเราเนี่ยรับชมกันไปด้วยนะครับแต่หากว่าเป็นหุ้นที่เป็นการส่วนตัวผมก็จะตอบเป็นการส่วนตัวให้นะครับนะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe ไว้นะครับทั้งในส่วนของ Facebook นะครับทั้งในส่วนของ YouTube นะครับเพราะว่าเป็นสองแพลตฟอร์มที่ผมใช้ในการติดต่อสื่อสารนะครับกับท่านสมาชิกให้ได้รับข้อมูลใช้ประกอบการลงทุนนะครับโชคดีในการลงทุนทุกท่านครับสวัสดีครับ